สวัสดีครับ สวัสดีพี่ดมครับผม
ดีครับดีครับ
วันนี้อยู่ที่ไร่ข้าวโพดของพี่ดมที่อำเภอสันทรายนะครับ
ครับ
พี่ดมมีข้าวโพดกี่ไร่ครับ
7 ไร่ครับ
7 ไร่นะครับผม ซึ่งเราจะข้าวโพดนะครับพี่ๆทางใบแนะนำใช้ N-คีเลตตัวนี้ตัวเดียวจบข่าวเลยนะครับ ไม่ต้องเอาใดๆมาผสมแล้ว มีธาตุอาหารรองเสริมครบอยู่ในนี้แล้วอยู่ในรูปคีเลตครับพี่ดม
ครับ
การเห็นผลเนี่ยจะเร็วกว่าที่เราใช้อื่นๆ ปกติถ้าเราใช้หลายๆขวด
ครับ
นะครับสาหร่ายอะมิโนไคโตซานแคลเซียมแมกนีเซียมเนี่ยถ้าจะเอามารวมกันเนี่ยอยู่ในนี้
ครับ
คือครบจบข่าวนะครับผม ตัวนี้จะใช้ตั้งแต่หลังจากปลูกประมาณ 15 วันเราเริ่มฉีดพ่นได้เลย
ครับ
นะครับผมแต่ทีนี้ข้าวโพดของพี่ดมเนี่ยลองแพนกล้องดูนะครับ ตอนนี้ข้าวโพดพี่ดมอายุเท่าไหร่ครับ
ได้20 กว่าวันครับ
25 วันนะพี่เนาะประมาณนะประมาณ
ครับผม
25 วัน ซึ่งของพี่ดมมี 7 ไร่เอานะครับ เราจะเริ่มทำการฉีดพ่น N-คีเลตสำหรับข้าวโพดนะครับผม จริงๆพี่ๆเริ่มฉีดพ่นตั้งแต่ต้นเล็กๆเลยนะ อันนี้เราของพี่ดมเนี่ยอายุ 25 วันแล้วนะครับ แล้วก็พี่ๆที่ใช้โดรนนะครับผมสามารถใช้โดรนในการฉีดพ่นได้นะครับผมโดรนนี้ต้องเข้มข้นเท่าตัวนะครับผมจากอันนี้1 ลิตรมันได้น้ำ1,000 ลิตรใช่ไหมครับ1 ลิตรก็จะต้องผสมน้ำ500 ลิตรเข้มข้นนะครับผมถ้าใช้โดรนนะครับเรามาดูทรงต้นเลยครับมาใกล้ๆเลยครับผม ลองดูความ สมบูรณ์ของต้นณเวลานี้นะครับผมวันนี้วันที่ 17 ธันวานะพี่ๆอันนี้คือข้าวโพดหวานนะครับอายุ 25 วันนะครับผมอายุ 25 วัน วิธีการใช้งานและอัตราส่วนผสมสำหรับ N-คีเลตสำหรับข้าวโพดนะครับพี่ๆพี่ๆใช้ตั้งแต่ข้าวโพดต้นเล็กเริ่มเขารากติดใบตั้งอะไรแล้วเนี่ยตั้งแต่ต้นเล็กๆเลยนะครับผมฉีดพ่นทุกๆ7 ถึง 15 วันต่อครั้งนะครับผมอัตราส่วนผสมนะครับผมคือ200 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรพี่ๆผสมยาฆ่าแมลงได้ใส่จับใบด้วยนะครับผม ยกเว้นอย่างเดียวยาฆ่าเชื้อรานี่ขออนุญาตแยกนะครับผมเพื่อประสิทธิภาพสูงสุดนะครับพี่ๆใช้ไปจนถึง มันจะตั้งท้องถ้าตั้งท้องเนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็น k-คีเลตขวดสีม่วงนะครับผมสำหรับ N-คีเลตสำหรับข้าวโพดนะครับพี่ๆครับรีวิวการใช้ N-คีเลตกับข้าวโพดหวานนะครับพี่ๆตอนนี้ข้าวโพดหวานที่พี่ๆเห็นตอนนี้นะครับผมอยู่ที่บ้านร่มหลวงอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ใช้ N-คีเลตมาแล้ว3 รอบตั้งแต่ต้นเล็กๆนะครับผมเวลานี้เขาอายุ 45 วันแล้วนะครับพี่ๆนี่นะฮะดูทรงครับผมลำใหญ่นี่สัญญาณมาแล้วนะครับฝักใหญ่นะครับผม ตัว N-คีเลตนะครับผมดูรากครับพี่ๆนี่ครับผมดูลำต้นนะครับนี่ขนาดนี้เลยนะครับผมเนี่ยลำต้นใหญ่ๆนะครับพี่ๆตัวนี้นะครับใช้มาตั้งแต่เล็กๆแล้ว15 วันครั้ง อัตราส่วน200 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรนะครับผมทางใบพี่ๆใช้ตัวนี้ตัวเดียวได้เลยนะครับอย่างอื่นไม่ต้องสาหร่ายอะมิโนไคโตซานแคลเซียมแมกนีเซียมซิงค์โบรอนไม่ต้องอยู่ในนี้นะครับเป็นงานวิจัยของท่านรองศาสตราจารย์ดร.และพิพันธ์แดงตันกีนะครับผมคิดค้นมาให้ง่ายประหยัดและที่สำคัญผลลัพธ์ชัดชัวร์นะครับผมนี่ครับ 45 วันนะครับผมเท่านี้แล้วนะครับ อันนี้ใช้ไปจนถึงเขาจะขึ้นฝักนะครับ พอเขาขึ้นฝักแล้วจะเปลี่ยนเป็นอีกตัวหนึ่ง k-คีเลตสีม่วงตัวนั้นนะครับผมสำหรับทางใบนะครับพี่ๆอย่าลืมตั้งแต่ข้าวโพดต้นเล็กๆมานะครับผม15 วันครั้ง 15 วันครั้ง ก่อนที่จะข้าวโพดจะขึ้นฝักนะครับผมลำใหญ่ๆอย่างนี้ใบยาวๆเขียวๆนะครับ ใช้ N-คีเลตครับ